สวัสดีสวัสดีเอฟซีบดสุขทุกคนวันนี้เจอกับเซ็นเบียวเซ็จอลเซ็นเฟ่เนาะวันนี้ฮัทม์เมดไมโน่ต้มยำทะเลกินเนาะเหตกินเองเนาะเม่เนาะเดี๋ยวไปเห็นกันเลยก่อนไปเห็นจะรีมกดไลค์กดซับสไครต์กดติดตามด้วยครับไปเครื่องหอมกะทิมีข้าวหน่อผงเนาะสิงไครซอยหมักเลนสรอยขาซอยเนาะพริกบดหอมแดงซอยใบขี้หูวเนาะผงสุรสดน้ำตาลมะนาวเนาะ น้ำมะนาวเลยเคื่องหอมสีบียบเนาะเนาะเลี๋ยวกะโบวใหญ่ซอยพริกซอยเนาะน้ำปลาเนาะมันพริกเผาพริกเผาเดียก็เกลือไว้หนึ่งเนาะเกลือเหล้าหนึ่งปลายสอนเนาะต่อไปก็เป็นปลาหมึกนมคันิสั้นหอมเปรยวสอยเนาะเดี๋ยก็เฮ็ดเฮ็ดรวมเนาะเฮ็ดยังกันเลยเนาะใส่เลยเนาะปลาพริกลมกันเลยแบบนี้นี่แหละเครื่องกับชิปบ้านนี่เนาะลายเติบเนาะมาข้ามาเร็บพริกลกันเลยเนาะเอาข้ามาเริ่มเลยเนาะเริ่มจากข้างน้ำเนาะน้ำเดือดสะอาดหัวเสือเนาะซ้ำกระบวยเนาะ ไปเลยสองสามบวยพอดีเนาะมาเริ่มปรุงกันเลยบบดน,นี้ใส่ลงไปเลยพริกเนาะพริกบดพริกซอยใส่พร้อมกันเลยต่อไปเป็นคาเนะาะใส่ลงไปเลยชิ้นไข่ซอยใส่ลงไปเลยเนาะใบขีหัดใส่ลงไปเลยพักลงเลยเนาะหอมแดงลงเลยเห็ดร่วมใส่ลงไปเลยเนะาะบ่ร่วมเลย ปงสุรวดต่อไปเน,นาะขานอลงไปเลยเนาะน้ำตาลเช่นไปเลยเกล่าวหนึ่งปลายสอนเนาะไปต่อไปเมนผิกเผาเนาะต่อไปเมนริกเผานาะลงไปเลยมะมันผิดเผาลงไปเลยเนาะน้ะนำป้าเนาะลงไปเลยเดี๋ยสี่ย่างเมนสุดท้ายเนาะลิงไฟเลยบปะเนี่ย Tháng nằm tiền nó để họ vào bừng lông, cường hộp vùng, xâm lên tìm lội. ยันกล่องห่อนเนาะทดสอบนำห่อนเนาะเข้ามาซีมลงรถสารนกันนาะรถสารอาเซเป๊ะเลยว่าสกาดเดียบ้อยเลยเนาะนำห่อนเนาะเลน่นนุ่งเล่นเนาะ ต่อไปเมนปลาหมึกเนาะเชียงซอยไปลงเลยลอยหาซีบกรรมพอดีตัวหนึ่งลงไปสีสันแมงเม่อไรเนาะเพิ่มพริกเผานื้อมันเพิ่มลงไปอีกหนึ่ง เอาสุกเรียบร้อยสุกเรียบร้อยแบบนี้อ่อนไพ่ลงเนาะสุดท้ายเมนเติมมึงหน้าสดนเนาะลงไปเลยหนึ่งหน่วยไป,ไปเลยยืดจาดแน่นอน,นอไปเลยเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิรบแบบนี้ ຖ້າເຂົ້າຊິປາຍເລີຍເນາະການິສັນເຮົາລົກໄປເລີຍເນາະເພີ່ມຄວາ แตงนาด้วยหอมป,อปีอยเอาเช็ดเรียบร้อยพร้อมเสือพร้อมเสือบมานน้ตมยำปลาหมึมกเนาะอูสีสันสวยงามนะคระับท่านเอาไฟพร้อมเสือบตมย่ำปลาหมึมกเอาสำหรับลิมนีจบเพียงกันทนันีีเนาะเยอะกิมหนาวมเห็นไม่นู่มาจีบเจ็ตแ้อกันสำหรับลิปนีจบเพียงกันทนี้เนาะสบ,บายดี